เวลา 9:09 น.นะคะ เราก็กำลังจะออกตัวตีสิรินธร กับ นักรบทั้งหมด 6 หน่วยนะครับผม นี่ครับ 6 หน่วยของเราไป
ใช่
กดไมค์กันนะคะ เราโหลดแผนที่ที่แอดมินเขาให้เรามาเราก็จะมาสำรวจเส้นทางกันที่จะมีงานแข่งในวันที่ 20 กันครับผม ไปลุยเรางมกันอยู่ อีกคนก็เติมลมกันเสร็จแล้วครับ อีกคนก็ปรับไปปั่นไปปรับไปครับ โอเคไปพร้อม 9:09 น.ของแท้ 8 โมงล้อหมุนเบื้องต้น โอเคไป
โอ้เรือเอาเจลมาว่ะ เรือเอาเจลมา
พกไหมแบกไปพกไหมสักอันหนึ่ง
เจลแบบไหนอะ
เจลไง
โอ้ เฮ้ยมี active เว้ย
ธรรมดา
ลืม
ตายมาก็เพราะ active
ต้องลอง ลืมเอามาจากบ้านเรื่องของเรื่องอ่ะ ไม่ได้ลืมอยู่ที่นี่นะ
ขับรถไปเอาเจลที่บ้านปทุมก่อน
กิโลนะคะ กิโลที่2ก็คัดตัวแล้วค่ะ 6-7% แดดดีมาก ท้องฟ้าใสมาก ไปกันเบาๆค่ะ สำรวจเส้นทาง
วันนี้ร้านทำมา2ตัวนะ วันนี้2 รุม 1วันนั้น3 รุม 1กระจอกเกิน
ได้อยู่แล้วเพราะว่าร้านชำอย่างไอ้แจ็คบอกเก่งกันแล้วนะเด็กสตรีและคนชรา
ถูก
อันนี้ก็ 6% อยู่นะเนี่ย
คัดแน่เลยเนี่ย
6-7%
7%
ไปทำน้ำหนักเพิ่ม เหมือนมวยปั้มอ่ะ
ทำไมจมูกบานนะพง เราจะปั่นกันอย่างนี้ไม่ได้นะ6 กิโลผ่านมา 6 กิโลผ่านมา
ไหวอยู่เป็นเหงื่อท่วมเลย
ยังไหวยังไหว
6 กิโลผ่านมา สภาพยังไหวอยู่ นักแข่ง นั่นนะครับมากันแล้วครับ โอเค
เขาอยากคุยอะไรกับเราหรือเปล่า
จอดให้เขาคุยก่อนเผื่อเขามีปัญหาโซ่เซอร์ ขออัดก่อนอะ
โอ้โหเข้ามาหน่อยโอ้
โอ้รถ10
ล้อมา
ล้อ
ไม่ได้โรลลิ่งเปล่า
ก็ว่าแล้วนะ
ไม่ได้บอมไม่ได้วอร์ม
เดี๋ยวเมื่อกี้โรลลิ่งมา2 โลเอง
เธอต้องไหว้เจ้า2 กระป๋องนะเธอจะมีแรง
แล้วก็ซัดเลย
นึกว่าจะไหว้เจ้าวะ
ถามโอได้
โอ้เข้ามาหน่อยนึงโอ้
โอเข้ามา
มาเบียดเหลือเกิน
เรื่องนี้ถามโอได้เพราะโอประสบมาแล้วไหว้เจ้าปุ๊บ บังลมให้โอยาวๆอ่ะ
กล้องก็ถอยมาข้างหลังตัวอย่างนี้
ขวาว่าง ว่าง
นี่ครับหัวลากของเราสุดยอด
นี่ดู
ไปเดี๋ยวรอบนี้พี่เคไป นี่ครับ เติมครับเติม ผ่านมากันได้
ไม่แดดไม่จ้า
เท่าไหร่ เรามากี่โลแล้ว10 โล
ตอนนี้17แล้ว
17โอเค กลับกี่โมงเอ่ย10 โมง 10 โมงกับ17 โลเหลือ
โลรอบเดียวเลย ถ้าน้ำพอนะ
เป็นรับโทรศัพท์
โอ้ทำไมว่าพี่เคกันวะ
อ๋อไอ้นัทโทรมา
อ่า อ้าว
โอ้ไกลเลย
ไม่เห็นเลยอ่ะ อ้าวทำไมวะ
กลับแล้วเหรอ
เอาเกียร์ไม่เข้าอีกเว้ย
เฮ้ยไม่เข้าจริงเนี่ย มา
เอาเว้ยเอาเว้ย
ตามลมพี่โอ
เด็กสตรีและคนชราท่องไว้ เอมี่เป็นกูดอ่ะ กล้องหล่น ตอนนี้เราได้กันมา 47 48 โลแล้วครับ กับ 11 โมง เดี๋ยวแวะเติมน้ำก่อนไหม น้ำหมดยัง
สูบลนสูบลน
สูบลนอ๋อ นึกว่ากล้องหล่น
ไอ้ภูมิมันไล่เรา
ดูได้ตลอดทางเลยเนี่ย
เออ
ยังไม่เห็นเนินชันเลย
จะมาเจอลงก็30 โลสุดท้ายนี่แหละ
มีเนินที่ขวัญหนีแล้วไปล่วงอยู่แค่นั้นเองนะ ที่เหลือไม่มีเลยนะ
ใช่
หนีไม่ออกอ่ะมีแค่ตรงนั้นแหละ
โอ้ถ้าคนรู้ทางนั่นเนินนั่นเนินกระจอกเลย
กี่โลวะตรงนั้น ถ้าจะทำเกมแล้วตรงนั้นเราพอจะได้อยู่นะ
20 กว่า
ใช่ครับ
รับหนีได้
แล้วก็ยาวลง
30 ต้นๆมั้ง
แล้วครูดาวก็ไหลหนีมาเลยไงตามไม่ทันอยู่แล้วขึ้นที่หลังอ่ะ
ยาว
มันจะมาหนีช่วงที่ผมหนีลงเนินอ่ะ
โดดเข้ากลุ่มไม่ทัน
โอ้มันหนีตั้งแต่ตรงบนเนินนั่นแหละ
โอ้ตรงนั้นหนีไม่ออกหรอกทางลงเนินอ่ะใส่ยับหมดอ่ะไปกัน70นู่นน่ะความเร็วดูแล้ว
อืม เออถูก
ไม่ถ้าสมมติหนีจากตรงนั้นมาได้
ตรงนั้นผมว่าน่าจะมีเพราะทางดีมากถึงมากที่สุดเลย
ดูแล้วหลุดตั้งแต่
รถก็น้อย
ตั้งแต่เนินยาวๆอ่ะ
ลงเนินแล้ว ไม่ไหวมาดูแล้วลงไม่กล้าลง ใจไม่ถึงดูแล้วที่สั่นอ่ะเพราะว่าเราเก่ง พอเก่งมันก็เลยเหมือนว่าฝืนมันก็เลยเหมือนจะต้านพอลองปล่อยสบายๆก็ไปได้มันไม่ได้ไม่ได้สายไม่ได้อะไร
ๆรถสองลม
เห็นไหม
เหมือนว่าเราอ่ะเราเกรงไปเองพอเกรงปุ๊บมันเลยฝืนพอเจอลมมันก็เลยฝืนทำให้แบบเหมือนจะสั่นอะไรเงี้ย
ถ้าสมมติว่านี่เป็นแจ็คนะแล้วพี่พูดประโยคนี้นะ เจ๊กิ๊กโคที่
ใช่คือดูแลวหน้าไม่ได้เกี่ยวกับรถหรอกไอ้ที่ว่าหน้าไวหน้าไวหน้า
เอวอย่างเดียวนี่ดูโอ
ใช่ นี่ก็ลงไป50ก็ไปได้เว้ยเออทุกที50ไม่กล้าไปแล้ว เดี๋ยวลองดู
เนินมันไม่ได้ชันนะมันเนินมันเนิน
50 ไปได้
ของพี่เคก็มี
อันคืออะไรอ่ะ
เอาเนี่ยรอชนแก้วเนี่ย
เออ
จะได้ชนป๋อง
รอถ่ายทำอยู่
งั้นต้องใส่เสื้อให้เรียบร้อย
ใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวออกสื่อไม่ได้
นมยิ่งใหญ่ๆอยู่ด้วย
เสื้อข้างในนี่คือไซส์เล็กสุดเลยใช่ไหมนี่
ซื้อของไอเนี่ย
ของหลาน
อะไรนะ
ของเด็กใส่เด็ก
ลูกชื่ออะไรวะลืมเลย
มึง
ลืมชื่อลูกโอแล้ว
ดูพี่มึงสิไม่แปลกที่มึงเล่นตลอด
เห็นไหมโอ้เบื่อเดี๋ยวเส้นเจ้าที่เจ้าทางก่อน มาชยโยโหหิว
อ่ามาถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวผมพี่
เฮ้ยรูปเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
สุดยอดเลย
นัด
เฮ้ย
ทางลัดเหรอ
โอ้ย้อนรูทมา
ไอ้เหี้ยมันย้อนสอนมานี่หว่า
ปั่นย้อนรูทมา
เออ
เขาบอกว่าพวกนี้คงจะอยู่แค่ตรงนี้แหละ
เห็นไหม
เอาอะไรวะ
เดี๋ยวไปปั่นย้อนรูทมาเหรอ เออว่าแล้ว
ไปบูทเครื่องมาเหรอ
ไปบูทเครื่องมา
กินข้าวดิ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ชวนเลยทางนี้ก็ให้ตรากตำกันอยู่
เนี่ย
คือแวะก็ได้
มันได้กลิ่นเบียร์แน่นอนเลย
เอาเดี๋ยวถ่ายหน่อยนะครับโอ้
เอากินเบียร์ก่อน
กินข้าวนี่
นี่ครับสุดยอดเลยครับ
มาเลยใช่ไหม
ทิ้
มีแรงเลยอ่ะ
เอามาชน
งเราไปเอาเบียร์หน่อยไหม
ปั่น
ฉลองให้ร้านชำกลับมาหาพวกเราอีกครั้งหนึ่ง <laughs> หลังจากที่พวกเราห้อยๆกันมา
มึงก็ทำให้เขาพูดจนได้
อ้าวเป็นไรอ่ะ ก็ไม่มีแรงก็กินข้าวกันเลย
คราวที่แล้วใส่แจ็คเหรอ เฮ้ยโหเลยว่ะ
นี่
ไม่แต่ถ้า ร้านชำไปแล้วนัดไปแล้วเนี่ยหันไปดูเสื้อแดงก่อนถามพี่เขาหน่อย
ไหวเขาบอกระเบิดตัวเอง ไม่มีใครเล่นด้วยตัวเองเลย
แล้วเปิดตัวเองกันหรอ
นี้11 11ครับ
ปีสองปีเนี่ยไม่ได้แล้ว
49 โล
ไอเนี่ยเจอลม
อีก 20 โล
เจอลมตีข้างตื้อมากเลย
อันไหน
นี่
เนี่ย
ดูดิ
อ้าว
อีก20 โล
เพิ่งจะเห็นผลตอนที่ลากเยอะๆนี่แหละ
จะถึงแล้ว
เติมน้ำยัง
นี่คุยชิเป่ง
เอามา
โอ้ยไง
ได้ครับ
DJI
อ๋อใส่ครับมา
ยกเอา
8 โล
อ๋อเบาก่อน เออไปเลย โอ้ยน้ำมูกไหล ทางลงแหมอยู่ไปใหญ่เลยนะ ครับ ไปแวะเยี่ยวมา 9 โลครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้าง
เจ็บนิ้วก้อยตอนเนี้ย
ก้อยเท้าเหรอ
ต้องคิดใหม่
เมื่อกี้เรามาทางนี้ป่าวะ
ใช่
แล้วเราก็เลี้ยวไปนี่แล้วเรากลับมานี่
กี่เรามาทางนู้น เจ็บนิ้วก้อยตอนเนี้ย
ก้อยเท้าเหรอ เมื่อกี้เรามาทางนี้ป่ะ
ใช่ หลักอานหักแล้ว ลูด หลักอานลูด ไม่ใช่เบาะ กระแทกจัด เอาแล้วเหรอ
ได้ค่ะทุกคนเก่งมากขอบคุณพี่โอขอบคุณทุกคน
ใจแรงเหลือ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน
แบกไปเฮ้ย
ขายเกลือกันนะครับ
มีไหม
มีดิข้างหลังมึงอะเต็มเลย
นี่
ขับขา
โอ้โหลายสวยนะ
ลายสวยเลยพี่เคก็มีที่ตูด
เหมือนละ
ไหนดูสิครับพ่อค้าคนที่สอง มีที่ตูดกับพี่เคมีนิดหน่อย เฮ้ยสุดยอดเลยครับผม ขอบคุณหัวรากครับผมขอบคุณคุณนัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ไหวบอกไหว น้ำมูกอย่าไปใช้นะคิงมันแดดพรเนี่ย น้ำตายังไม่หายไหลเลย
แสบตามาก ไม่มีน้ำเย็นใช่ไหมนั่นเดี๋ยวไปเอาน้ำเย็น
จะไปเอาที่ไหน อ้าวมึงอยากจะสารภาพบาปอะไรกับพี่เคพูดเลย
มันเยอะเกินเลย วันนี้ไม่ได้พี่ชายผม แย่แน่
ขอบคุณนะครับผม
ตัวประกันใช่ไหมจะได้ไม่เหนื่อยเยอะใช่ไหม
พูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ
<laughs>